กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนัก น้ำพระทัยแผ่ไพศาล ใต้ร่มบุญอุ่นห่วงแห่งดวงมาร ดุจสายทานหลังธรรมชื่นช่ำเย็น ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนด ปลดทุกข์ที่ทุกข์เข็น ลบรอยหมองผองชน พ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี วันที่ 5 ธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี ทั่วเขตแดนแผ่นดิน ต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายพิทยามูลศาสตร์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลจังหวัดสระบุรี